สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุใช่ไหมคะน้องแนนดูกล้องหน่อย มาแกะพัสดุ ของใครอันนี้เราไม่รู้นะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้สั่งอะไรไป อะไรคะที่อยู่ใครก็ไม่รู้ พี่เมย์หรือเปล่าว่ากาลเกตไม่รู้ แต่เราไม่ได้สั่งกับพี่เมย์นี่นา ไม่รู้ว่าคืออะไร เรามาแกะกันน้องแนนเนาะ เหลือเราไม่ได้สั่งปัญหาคือเราไม่ได้สั่งพี่เมย์ส่งผิดอัพเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปถามไปแล้วว่าใครสั่ง ส่งผิดมั้งหรือว่าของใคร แกะยาก น้องเนยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ของร้านเรา น้องแนนจะดูกล้องดิดูกล้อง ตามที่แกะก่อน น้องแนนเอ้ย อุ้ยได้แล้วได้แล้วอ๋ออีกนิดนึง นี่นะอะไรเอ่ยของใครเอ่ย
ของใครเอ่ย
น้องเนยดึงเส้นเลย โอ้ยขอโทษนะ คลิปนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร โอ้ย มันอะไรเยอะแยะกันนักกันหนาเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าอะไรอยู่ในนี้ อ้าวอ้าว แม่เจ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย พัก พี่เมย์ส่งอะไรมา เลโก้เทป เฮ้ย พี่เมย์ส่งผิดหรือเปล่า มีจัมโบ้แพนด้า โอ้สโลว์มาก แล้วก็มีอะไรคะน้องแนนมานี่น้องแนนมานี่มากับพี่นี่ อ่ะบีบหน่อยบีบบีบบีบให้เพื่อนบีบให้ดู นุ่มไหม แล้วก็มี บัสบัน เฮ้ย พี่เมย์ส่งผิดหรือเปล่าก็ มีพาร์ทนะคะมีเลโก้เทปนะคะ เราไม่ได้สั่งนะเราไม่ได้สั่งนะจ๊ะ แล้วก็มี ตัวนี้มีแพนด้าแล้วก็มี ตัวชุดของปลอมนะคะ
คะ
แล้วก็บัสบัน
บอล
ใครส่งมาส่งผิดหรืออย่างไร แจ้งด้วยนะคะ ได้